อยู่ที่นี่ เข้ามาไหว้พระนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นองค์จำลองของพระมหามัยมุนีนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่นี่มีหมาน้อยเยอะแยะเลยเนี่ยกระดิกหางต้อนรับอยู่ นะสงสัยเป็นเพื่อนกันมาก่อนในอดีตใช่ไหม ไปห้ามกัดกันห้ามกัดกันห้ามกัดกัน อะไรเนี่ยฮะรู้จักพี่เหรอดูที่เนี่ยพี่จะมาไหว้พระแล้วหนูทำอะไรทำไมตัวขาวจัง น่ารักจังเลยเอาบุญให้นะชาติหน้าเกิดเป็นคนนะนะโอเคปะเกิดเป็นคนนะโอเคนะ น่ารักเหลือเกินห้ามกัดพี่นะ โอเคเดี๋ยวพี่ไหว้พระก่อนได้ไหมเอ้าโอ้โหจะกอดเลยเหรอจะหอมเลยเหรอเรารู้จักกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยพี่เพิ่งมาพม่านะเราไม่เคยรู้จักกันนะถ้าหนูจะกอดพี่ทำไมอะฮะ รักพี่เหรอห้ามกัดหน้าพี่นะ โอ้โหหอมมาโอเคเรารู้จักกันก็ได้เราเป็นเพื่อนกันก็ได้นะโอ้พี่จะไหว้พระมหามายมุนี เอาหนูไหว้ด้วยเปล่าไหว้ด้วยเปล่าโอ้ยน่ารักจังเลยไม่น่าเป็นหมาวัดเลย โอ้ยมีคนเลี้ยงไหมเนี่ยฮะอะไรเนี่ยฮะโอ้ย โอ้ยเรารู้จักกันอยู่ เรารู้จักกันเหรอครับ โอ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอ้าคนนี้ก็มาด้วย คนนี้เป็นลูกเหรอโอเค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 เข้าใจแล้วพี่ไหว้พระก่อนได้ไหมครับโอ้ โอ้รู้จักกันเหรออาจารย์นะให้เกิดเป็นคนนะ พี่ทำบุญอะไรมันก็รับบุญกับพี่นะอนุก็เฝ้าวัดไปแล้วกันนะเฝ้าวัดไปโอ้ยน่ารักจริงๆเลยโอ้ยหอมพี่เหรอ เราเป็นแฟนกันเหรออะเราเคยเป็นอะไรกันมาก่อนในอดีตฮะ ไหนบอกดิ อดีตพี่เป็นใคร หนูรอพี่อยู่เหรอฮะเพราะพี่นั่งรถเมล์มาเนี่ย พี่ก็ลองนั่งมั่วๆจากโรงแรมนะครับ นั่งรถเมล์มาเจอหนูนี่เองหนูอยากให้พี่เจอหนูเหรอฮะ โอ้ยพี่ไหว้พระก่อนได้ไหม น่ารักมากเลยครับผมนะครับเดินทางจากโรงแรมนะครับที่ย่างกุ้งนะครับก็กะว่านะครับจะลองนั่งรถเมล์เล่นๆดูนะครับเพื่อมาหาที่ไหว้พระก็นั่งรถมาสุดสายจนมาเจอวัดนี้นะครับ ค่ารถที่ผมนั่งมาเนี่ย600เอ้ยไม่ใช่ครับ300 จาร์ดนะครับ1จาร์ดเนี่ยก็ประมาณ 50-60 นะครับ1 บาทเท่ากับประมาณ 50-60 นะครับของไทย300 จาร์ดก็ประมาณ5 บาท 6 บาทนะครับแล้วก็มาสุดสายนะครับลงมาไหว้พระที่นี่แล้วก็เจอหมาน้อย 2-3 ตัวนี้นะครับเข้ามาทักทายต้อนรับเหมือนผมเป็นอาคันตุกะหรือเป็นญาติพี่น้องที่ไม่ได้เจอกันมานานนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอไหว้พระมหามายมุนีก่อนนะครับด้านหลังเนี่ยน่าจะเป็นพระมหามายมุนีนะครับจำลองจากมันดาเลย์ครับใครนะครับที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้รับบุญได้รับกุศลใครอยากขอพรอะไรกับพระมหามายมุนีนะครับก็ขอพรได้เลยครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ย่างกุ้งนะครับพม่านะครับและหมาน้อยก็มาอีกแล้วนะครับสงสัยเขาเคยมีบุญสัมพันธ์กับผมนะเนี่ยนะไม่ไปไหนไกลเลยนะเป็นหมาวัดที่สวยงามมากด้วยนะ เดี๋ยวพี่ไหว้พระนะโอเคหนูดูลูกหนูเหรอดูดิลูกมัน2 ตัวก็น่ารักนะครับ โอเคครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ขอพรพระมหามยมุนีนะครับ พรใดๆที่ประเสริฐนะครับ ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ถ้าท่านขอพรกับท่าน ผมก็ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จนะครับ และผมก็จะขอพรเหมือนกันครับ เดี๋ยวจะเอาภาพเอาบุญนะครับ มาฝากทุกๆคนด้วย เอาวิดีโอมาฝากทุกคนด้วยนะครับ กับนะครับการนะครับมาทำงานอยู่ที่พม่านี้นะครับ ก็อาจจะต้องหาโอกาสไปทำบุญไหว้พระหลาย ๆ ที่ครับอ่ะขอพร ขอให้ท่านได้รับพรทุกประการครับ เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคำว่าไม่มีไม่ได้ไม่สำเร็จจงอย่าปรากฏแก่ทุกท่าน และครอบครัวตั้งแต่บัดนี้ตลอดไปนะครับ ผมหมออั้มญาณเทพ เดี๋ยวขออนุญาตไปไหว้พระทำบุญก่อนนะครับ และขอไปจัดการกับน้องหมาที่ไม่ได้เจอกันมานานพลัดพรากกันมานานก่อนนะครับ สงสัยเขารักผมมากครับ โอเคครับ ขอให้คนรวยๆครับ